สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะอาตัวดิฉันเองนะคะ จะพาทุกท่านนะคะ อามาชมสวนลิ้นจี่นะคะ อยู่ที่บ้านตาลปากน้ำนะคะ อาจจะมีหลายท่านนะคะ ที่ไม่ยังไม่เคยมาชมนะคะ
บอกทั้งหมู่บ้าน
วันนี้ลิ้นจี่ของเรานะคะ ว่ามันเยอะแยะมากมายแค่ไหนนะคะ แล้วก็รสชาตินะคะ อร่อยยังไงนะคะ วันนี้เรามากันทีมงานอบตนะคะ เรามาประชาคมอยู่ที่หมู่สองนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงเวลานะคะ เราเหลือเวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ น้องๆเลยอยากมาเยี่ยมชมสวนลิ้นจี่กันนะคะอ่ะตรงที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ดิฉันหันหลังให้เส้นถนนเส้นสายที่สองหนึ่งสองนะคะ นครพนมบ้านแพงนะคะอ่าท่านมาจากท่าอุเทนมาจากนครพนมนะคะ มาถึงจุดตรงหัวสะพานห้วยเสื่อมนะคะ เลยอู่ชัยบริการนะคะ เลยมาเลยสะพานมานิดนึงนะคะ เลี้ยวซ้ายลงมาเลยค่ะ ตามดิฉันลงมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมสวนลิ้นจี่กันค่ะนะคะ ลงมาเลย นะคะ สวนลิ้นจี่นะคะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะนะคะรสชาติหวานอร่อยนะคะ อ่ะมามามาตามมาเลย มาชมสวนลิ้นจี่กันนะคะ นี่นะคะ อ่ะพี่น้องเห็นไหมคะนะคะ นี่คือต้นลิ้นจี่นะคะ เนี่ยนะคะ นี่อ่านี่เห็นไหมคะ ลิ้นจี่นี่ เห็นไหมคะ เยอะแยะเลยนะคะ ท่านเข้ามาตรงนี้นะคะ ท่านอย่าเพิ่งซื้อนะคะ ให้ท่านชิมซะก่อนนะคะ ชิมให้อิ่มก่อนค่อยซื้อนะคะ วันนี้ซื้อที่สวนเก็บเองเลยนะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะพาให้รู้จักกับเจ้าของสวนนิดนึงนะคะ นี่ค่ะนะคะ คุณป้าตุ้มนะคะ คนนี้นะคะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณป้าตุ้มนะคะซึ่งเป็นแต่ก่อนคุณป้าตุ้มนะคะ
ค่ะ
เป็นคุณครูนะคะ อยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่กรุงเทพนะคะ พอวัยเกษียณแล้วนะคะ ก็เลยกลับมาอยู่บ้านนะคะ อยู่ที่บ้านตาลปากน้ำนะคะ เป็นบ้านสวนนะคะ
ค่ะ
ลิ้นจี่กี่ต้นคะคุณป้า
สองร้อยต้นค่ะ
โอ้โหสองร้อยต้นนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อามาเปิดให้ชมสวนนี่ขายยังไงคะทำยังไงคะ
ก็กิโลละสามสิบบาทค่ะเก็บเลยกินอิ่มซะก่อนนะคะไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อนะคะ
อ๋อกินอิ่มก่อน อ๋อเห็นไหมคะค่ะ
กินซะก่อนค่ะ
เห็นไหมคะ
แล้วก็เก็บเองกิโลละสามสิบบาทเลือกเก็บได้เลยค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ ค่ะสองร้อยต้นใช่ไหมคะค่ะ
ค่ะสองร้อยต้นค่ะ
ป่ะป้าตุ้มพาไปชมสวนก่อนนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันนี้เรามาชมสวนลิ้นจี่กันนะคะ พิกัดบ้านตาลปากน้ำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ค่ะ
เดินพาไปชมก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ลิ้นจี่ดกมากเลยนะคะ
นี่เก็บวันนี้เก็บขายไปแล้วร้อยกว่ากิโล
อุ้ยตอนนี้ โอ้เหรอคะ
ค่ะ
วันนี้เก็บไปแล้วกว่าร้อยกว่ากิโลนะคะ วันนี้นะคะ เขามาเก็บเองเลยเหรอคะ
ค่ะป้าเก็บเอง
อ๋อ เขามาเก็บเองเลยนะคะ
ถ้ามาเช้าหน่อยนี่จะไม่ร้อนค่ะ
นี่ ค่ะค่ะใช่ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่เรามาสายแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะด้านด้านโน้นก็ดก ด้านโน้น
ฝั่งไหนที่เหลือเยอะคะคุณป้า
เหลือเยอะข้างหลังไปจากนี่ไปเลยค่ะที่เก็บเนี่ยเพิ่งเก็บสามสี่ต้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ เหรอคะ อื ม นี่นี่นี่เห็นไหมคะเนี่ยพามาชมเลยนะคะ เนี่ยลิ้นจี่ ดกๆทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ย
ลิ้นจี่พันนพหนึ่งนะคะส่วนนี้
อ๋อเหรอคะ
พันจักรพรรดิจะอยู่ส่วนโน้น
หันหน้าไปทางนี้
ค่ะ
มันมีกี่พันคะคุณป้า
ก็จะมีอยู่สามพันแต่พันหลักๆเลยสองร้อยต้นเนี่ยคือพันนพหนึ่งพันจักรพรรดิจะมีอยู่สองต้นและพันฮงฮวยต้นหนึ่งฮงฮวยนี่ออกช้ากว่าและจักรพรรดิตอนนี้ลูกเล็กมาก
อ๋อ ค่ะ เหรอคะอ๋อ
นพหนึ่งเนี่ย นพหนึ่งนี่กินขาดค่ะตอนนี้
ค่ะค่ะค่ะเดี๋ยวนี้นพหนึ่งนะคะรสชาติเนาะดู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 นะคะอ่าเดี๋ยวตัวดิฉันเองนะคะ
ลูกโต
ก็จะชิมนะคะ เห็นไหมคะเนี่ยคุณป้าแกะให้ชิมเลยนะคะ คุณป้าตุ้มของเรานะคะแต่ดิฉันขอลองชิมดูก่อนนะคะ
ค่ะ
ปลอดสารพิษเลยเนาะคุณป้าเนาะ
ปลอดสารค่ะใช้ใช้น้ำหมักเองค่ะ
ใช่ค่ะ อื
ไม่มีสารเคมีค่ะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
ม อืม
ค่ะ
หวานเจี๊ยบจริงๆเลยนะคะทุกท่านนะคะเชิญนะคะมาชิมมาชม
ค่ะ
มาแซะกันนะคะถ่ายรูปกันนะคะค่ะมาดูมาดูนะคะเห็นไหมคะเนี่ยลิ้นจี่สวยๆนะคะดกๆทั้งนั้นเลยนะคะจากสวนนะคะ
ค่ะ ต้นนี้จะลูกเล็กค่ะเพิ่งตัด
เนี่ย ต้นนี้ลูกใหญ่นะคะป้าตุ้ม
ต้นนี้ก็เล็กค่ะต้นนี้ก็เล็กค่ะ
ค่ะต้นนี้ลูกเล็กนี่ค่ะคนนี้นะคะนี่ไงคะทีมงานอบตเรามาแล้วค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
นี่นะคะ คุณป้าตุ้มนะคะเพิ่นเป็นเจ้าของสวนนะคะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ เชิญชิมได้เลยกินได้ไม่ใช่ชิมค่ะกินได้กินให้อิ่มก่อนค่อยซื้อไม่อยากซื้อก็ไม่ต้องซื้อค่ะ
กินให้อิ่มก่อนค่อยซื้อใช่ไหมคะ อร่อยมากค่ะค่ะ มีนพหนึ่งนะคะจักรพรรดิสองต้นนพหนึ่งนะคะอีกมีทั้งหมดสองร้อยต้นนะคะ ค่ะ
ค่ะ
กิโลเท่าไหร่คะคุณป้า
กิโลสามสิบบาทค่ะ
สามสิบบาทนะคะเลือกเอาเลยนะคะเพราะฉะนั้นป้าตุ้มไปเอาถุงมาแจกเลย
เลือกเก็บเองเลยค่ะ ได้
ค่ะเห็นไหมคะเชิญนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญทุกท่านนะคะ
คุณยายแล้วหนูจะขึ้นได้ตรงไหนคุณยาย
เชิญ
เชิญยุ่งเอื้อมเอาแบบนี้ไก่เอื้อมเอาเลย
อัน มีมีบันไดค่ะ